มากๆเลยดูสิ สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่วงแกะกล่องใหม่สกุชชี่นะคะ วันนี้มาจากร้านชวา เอ๊ะสกุชชี่ชวาอะไรออกใหม่นะ ถ้าอยากรู้แล้วตามไปดูกันเลยค่ะเลยแกะเลย มาเป็นอะไรดูพร้อมกันหนึ่งสองสามโอ้ อะไรเอ่ย โอ้ เยอะมากมากเลยดูสิโอ้ เฮ้ยมากะลอง นี่มากะลอง เป็นสกุชชี่แท็กชวาอุ้ยนิ่ม เฮ้ยนิ่มมากอ่ะ โหเนื้อนิ่มมากเลยค่ะ โอ้ ดูดิ คือมันนิ่มมากๆเลย ตัวมากะลองอันนี้นะเป็นสตรอเบอรี่เนาะ อ่ะมีสองสีมากะลองนี้มีสองสี เฮ้ยเนื้อนิ่มเวอร์อ่ะเดี๋ยวอยากให้เห็นอืมอันนี้เป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่ดูสิอุ้ยน่ารัก นิ่มมากอ่ะโอ้โห คือมันเนื้อนิ่มอ่ะ เราเอาสีชมพูให้ดูบ้างนะดูดิมันไม่เหมือนสตรอเบอรี่นะพี่พาคิดว่ามันเหมือนบลูเบอร์รี่มากกว่าไหม ไม่สิเบอร์รี่มันเหมือนลูกเบอร์รี่มากกว่าเนาะดูสิ แต่มันก็คือสตรอเบอรี่แหละ โอ้ยหอม กลิ่นสตรอเบอรี่นะ หอมมากๆเลย โอ้เรามาดูตัวต่อไปกันบ้างนะคะนี่ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นเอ่อเค้กทรงสูง ต่อใจมากๆใครเป็นตัวจริงนะเก็บสะสมของแบรนด์ชวาอยู่นะควรจะเก็บข้างบนนี้เป็นลูกอะไรอ่ะ หืมหอม ดูสิ โหนิ่มมากเลยนะคะ ตีแบรนด์ชวาตรงนี้ด้วยนะคะ นุ่มนิ่มสุดๆเลยอ่ะเฮ้ยน่ารักเป็นสีขนมปังเนาะ อ่าตรงนี้นะอันนี้เป็นสีขนมปังอันนี้เป็นสตรอเบอรี่เหมือนกันอันนี้เป็นลูกอะไรใครรู้มั่งอ่ะสตรอเบอรี่เหรอสตรอเบอรี่สีขาวเหรอมีด้วยเหรอ อ๋อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ นี่อันต่อไปนะคะอันนี้เป็นเป็นเหมือนโหหิวเลยอะ <laughs> หิวเลยเหรอป้าป้า ป้าป้าหิวเลยเหรอเฮ้ยหิวเลยอะ นึกถึงแบบวิปครีมแล้วก็สตรอเบอรี่แบบนุ่มๆนิ่มๆเขาชอบตัวนี้มากเลยอ่ะที่มันเป็นสตรอเบอรี่ครึ่งเสี้ยวอ่ะมันมันดีต่อความรู้สึกมากๆเลยลองบีบดูโอ้ หอมมากหอมแบบเปรี้ยวๆอ่ะหอมแบบสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มากๆเลยนะคะอีกสีหนึ่งเป็นสีม่วงอ่ะดูสิ คือเนื้อนิ่มแบบเวอร์วังมากๆเลยอ่ะ ดูสิ โอ้ นุ่มนิ่มมากๆดูนะคะนอนอยู่ในกล่องแบบนี้เลยเป็นตัวใหม่นะคะเอา ผิดด้านอู้มีทุกสี มีทุกสี อันนี้แกะได้นะคะขอแกะก่อนเลยน่ารัก หืมหอมมากเลยมันเป็นเหมือนแบบฮิปฮิปอะเหมือนเลกเก้เลกเก้ไงไม่รู้อะ คือดีต่อใจมากเลยลองบีบอือ ฟินมาก อู้ไม่ slow เกินด้วย slow กำลังพอดีเลยนะคะลองบีบหัวเขา นี่ โอ้ อันนี้คนละเนื้อกันกับอันนั้นนะแต่ว่าชอบทั้งสองเนื้อเลยลองดูตัวต่อไปค่ะ อันนี้นะคะหลับตาปีๆเลยเป็นหัวเหมือนสายลุงเนาะแล้วก็ตัวสีขาวหืมคนละกลิ่นนะคะหอมมากเลย โอ้ยดีต่อใจอ่ะโอ้ นุ่มนิ่มมากๆดูสิ <gasps> โอ้โหสุดยอดเลย ไอตัวนี้เป็นหัวกาแล็กซี่ค่ะดูสิ คือลืมตาแบบ หัวเขาโป่งโป่งมากเลยนะ นิ่มมากอะตัวสีขาวนะคะ ดูสิ โอ้ มาเดี๋ยวเราจะมาดูนะ น่ารักมากเลยดูสิดูทำตาแบบอย่างนี้ด้วยนะดูดิ น่ารักมากๆเลยหัวคนละอันเนาะหูวันนี้กี่ชิ้นกันคะน้องๆเก้าทั้งหมดเก้าชิ้นกันเลยนะคะโอ้โหเป็นแบรนด์ชวานะคะสกุชชี่ที่ออกใหม่นะคะน่ารักมากเลยชอบสีกาแล็กซี่เนาะ หอมค่ะดีต่อใจนะคะน้องๆก็สามารถหาสั่งซื้อได้นะคะที่ร้านชวานะคะหรือว่า ไอ จี ชวานั่นเองนะคะซื้อกับพี่กิฟได้เลยนะคะตอนนี้เนาะสกุชชี่ออกมาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ละตัวก็น่ารักน่าเก็บสะสมสุดๆเลยค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ